สวัสดีค่ะสาวๆร้าน IchigoJuneko ค่ะ จูนเพิ่งอาบน้ำเสร็จเนาะ ใส่เสื้อนอนแล้วด้วย เสื้อนอนคอย้วยมากเลยอะ <laughs> อาย อายแต่ก็นะ ก็ ดึกแล้วอะไม่รู้ว่าจะเอาชุดราตรีสโมสรที่ไหนมาใส่ดีอะค่ะ ก็วันนี้จะมาเมาเรื่องมาส์กเต้าหู้อีกรอบนึงพอดีว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยเพื่อนสาวนะคะ ก็คือเป็นลูกค้าจูนด้วยนี่แหละเขาส่งข้อความมาให้จูนทาง WhatsApp พูดถึงความประทับใจที่ได้ใช้มาส์กเต้าหู้อะค่ะ จูนก็ได้ capture หน้าจอแล้วก็โพสให้สาวๆได้ดูแล้วว่ามาส์กเต้าหู้เนี่ยใครได้ใช้เขาก็ชอบกันจริงๆ ส่วนตัวจูนเนี่ยก็ใช้นะคะ ก็ ใช้บ้างใช้สลับกับมาร์ค ELE นะคะ ก็ก่อนหน้านี้เคยใช้แต่มาส์กเต้าหู้ก็ประทับใจ แล้วพอมา ELE มาก็ใช้ตัวเนี้ยคู่ไปด้วยสลับกันไปสลับกันมา ก็วันนี้ก็เลยจะมามาส์กเต้าหู้ให้สาวๆได้ดูกันอีกรอบนึงนะคะ โอเคค่ะ นี่มาส์กเต้าหู้หน้าตาจะเป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เทียบกับฝ่ามือขนาด 120 กรัมค่ะ เป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นเลย ตัวมาส์กเต้าหู้เนี่ย อย่างที่บอกก็คือมันจะมีส่วนผสมของ ถั่วเหลืองของผลไม้นะคะ แล้วก็สารบำรุงผิวต่างๆ กลิ่นมันก็จะหอมอ่อนๆ อย่างที่จูนเคยพูดเอาไว้ ที่คลิปวิดีโอแม่ค้าเมาท์มอยก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนตัวจูนนะคะ เวลามาส์กหน้าเนี่ย จูนจะเป็นคนชอบนวดหน้า นวดอย่างเงี้ยค่ะ นวดหน้าก่อนที่จะมาส์กก็คือลงพวกครีมลงพวกมาส์กอะค่ะ ขนาดนึงก่อน แล้วก็นวด นวด ตัวจะนวดขึ้นนะคะ จะไม่นวดลง เพราะว่า ถ้าเกิดนวดลงเนี่ย มันจะทำให้หน้าเราสามารถหย่อนคล้อยได้ ก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ นวดหน้าผาก นวดเป็นเนี้ยค่ะ นวดเป็นวงกลมเลย นี่ค่ะ นวดไปเรื่อยๆ โดยปกติแล้วจะนวดประมาณ 5 นาทีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมานั่งนวดให้สาวๆดูทั้ง 5 นาทีนี้คงจะ ไม่โอเคเนาะ ก็เนี่ยค่ะ นวดพอให้ครีมให้มาร์กอะค่ะ มันซึมลงสู่ใบหน้า ในระดับหนึ่ง โอเค เอาแค่นี้แล้วกันเนาะ จริงๆจะนวดนานกว่านี้ โอเค พอนวดเสร็จปุ๊บ ก็เอามาร์ก มาลง มาร์กมาลง พอกเอาไว้ เราจะไม่แนะนำให้พอกหนามากนะคะ เพราะว่ามองว่าการพอกหนาเนี่ยมันเปลือง โดยใช้เหตุ พอกให้มันอยู่ระดับหนึ่งก็พอ พอละ แค่นี้พอแล้วค่ะ เว้นบริเวณรอบดวงตา แล้วก็ริมฝีปากเอาไว้ โอเคค่ะ ทิ้งเอาไว้ 15-20 นาที แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด ล้างออกเสร็จแล้วก็ลงครีมบำรุงต่อไป จุนไม่แนะนำให้มาร์กก็นอนนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างเหนียว ถ้ามาร์กแล้วมันจะ ไม่รู้สิไม่เคยนอนอ่ะ แต่คิดว่าถ้าเกิดมาร์กเหนียวๆอย่างเงี้ย คือนอนแล้วมันจะไม่สบาย แล้วเราลองคิดภาพดูเรานอนแล้วเราก็คว่ำไปคว่ำมาเนาะ คว่ำไปคว่ำมาหน้ามันก็เปื้อนกับหมอน หมอนแล้วก็มีฝุ่น สิวขึ้นอีก ทีนี้แหละจะมาหาว่ามาร์กไม่ดีไม่ได้นะคะ ทีเนี้ย เนาะ โอเค แค่นี้แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไง คราวหน้าจะเมาท์มอยตัวไหนก็เดี๋ยวเจอกันเนาะ โอ้ย <laughs> เห็นคอเสื้อตัวเองแล้ว <laughs> ฮะโอเค โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยเมาท์กันค่ะ สวัสดีค่ะ